สวัสดีครับ Special Report วันนี้เราอยู่กันที่สวนมะลิการช่าง ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือล้อที่รอการซ่อมที่เกิดจากความเสียหายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบียดฟุตบาทรถชน วันนี้เราอยู่กับเฮียบ้วยครับเฮียบ้วยสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเทพก็จะมาขอความรู้เรื่องการซ่อมล้อกับเฮียบ้วยว่าล้อที่รอซ่อมอยู่เนี่ยมีลักษณะไหนบ้าง
ครับ
เราเริ่มจากวงนี้ก่อนดีกว่าอ่ะวงนี้อยากให้เฮียอธิบายหน่อยครับว่าว่ามันเกิดรอยพวกนี้เกิดจากอะไรบ้าง
เอ่อรอยพวกนี้นะฮะเกิดจากการเบียดฟุตบาท
เบียดฟุตบาทครับ
ครับ ก็คือวิธีการซ่อมของเราก็จะต้องเติมเนื้อในส่วนที่ กินเข้าไป
ครับ
ให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำให้ได้
อืม ครับ
แล้วถึงจะมาเก็บออก
อ่าฮะ
เพราะถ้าเกิดเราเก็บไปเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เนื้อมันจะหายไป
อือฮึ
มากเกินความจำเป็น
อืม
นะอายุการใช้งานมันก็จะ
อัน อือฮึ
สั้นลง
อันนี้ก็คือที่เห็นเห็นกันอยู่ทั่วไปตามรถล้อรถทั่วไปที่เบียดฟุตบาทมาหรืออะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะซ่อมซ่อมได้โดยวิธีการที่เฮียบอกมาเมื่อกี้
ครับ
นะฮะทีนี้มาต่อกันที่วงวงนี้ อย่างวงเนี้ยเกิดจากอะไรบ้างครับพี่
อันนี้เกิดจากอุบัติเหตุ
อือฮึ หนักขนาดนี้เลยเนาะอืม
ก็
อย่างนี้เฮียมีวิธีการซ่อมยังไงครับอย่างนี้
ก็คืออันนี้เราก็ต้องดัดขึ้นมาฮะแล้วก็ตรงที่เป็นรอยแตกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเชื่อม
ครับ ดัดขึ้นมานี่คือเอาตัวนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ต้องดัดดัดให้ส่วนที่ ผิดรูปไปเนี่ยกลับเข้ารูป
ครับ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ที่มันมีรอยแตกก็ทำการเชื่อม
อืม รอยแตกคือตรงนี้แถวนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ประสานใช่ เพราะว่าเวลาเวลาที่เราเห็นฝั่งนี้มีรอยเท่านี้นะครับพอเวลาเราดัดเนี่ย
ครับ โอ้โห
ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย
อ่าฮะ
รอยเนี่ยมันจะมันจะปรากฏชัดขึ้น
ครับ อ๋อ
เพราะมัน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 จะอ้าให้เห็นเลย
ครับ อ่าแล้วอย่าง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 นี้คือรอยอะไรครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นรอยจากเครื่องถอดยาง
เครื่องถอดยางเหรอครับ
ฮะเวลาที่เขากด
อ๋อ
มันจะเป็นรอย
ทีนี้เรามาดูกันที่ ล้ออย่างล้อล้อเบาๆเนี่ยครับ
ครับ
ล้อฟอสอย่างล้อ ซี อี ยี่สิบแปดอย่างเงี้ยซ่อมตรงไหนครับพี่
ลักษณะที่คดจะอยู่ตรงนี้ครับ
คนนี่คือดุ้งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ดุ้ง
อ๋อ อันนี้ก็ก็ วิธีการซ่อมล้อฟอสเนี่ย เห็นเอ่อมันมันแตกต่างล้อกับล้อธรรมดาไหมครับ
ก็ ต้องใช้ความละเอียดในการ
อืม
ซ่อมนิดนึง
แต่ซ่อมได้
ซ่อมได้
อ่าฮะสำหรับคนที่มีโทรมาถามกันเยอะไหมครับว่าว่าว่าล้อฟอสมันซ่อมได้ไหม
คำถามยอดนิยมครับ
อ่า
ล้อฟอสซ่อมได้ไหมก็คือซ่อมได้
อ่า ซ่อมได้
ได้ครับ
นะฮะมาดูวงวงนี้ เนี่ยครับเฮีย อย่างวงเนี้ยครับ เนี่ย
ครับ
หักขนาดเนี้ย ซ่อมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ซ่อมได้
ได้ครับ
จะซ่อมกับมันยังไงดี
ก็คือ ถ้าลักษณะ
อ่าฮะ
เนื้อหายไปอย่างเงี้ยก็คือเราก็เติมเนื้อ
ครับ อืม เติมเนื้อเข้าไปเหมือนกัน
ฮะ
อ่าฮะถ้าสมมติให้เฮียแนะนำมันสมควรจะซ่อมไหมครับ
เอ่อ ถ้าถ้าจะให้แนะนำว่าล้อที่สมควรซ่อมหรือไม่สมควรซ่อมเนี่ยคือดูความคุ้มค่าถ้าเกิดสมมุติว่า
อือฮึ ครับ
เราไปซื้อใหม่
ครับ
มันคุ้มกว่าที่เราจะมาจ่ายค่าซ่อมเราก็ไปซื้อใหม่จะคุ้มกว่า
อ่าฮะ
นอกจากว่าล้อมันมี ราคาค่อนข้างสูง
ครับ
เบิกใหม่วงหนึ่งหลายหมื่นอย่างเงี้ย
อืม หรือหายากอะไรแบบนี้
ก็ อ่าใช่ก็อาจจะต้องซ่อม
อ่าฮะ แต่อันนี้ถ้าลูกค้ายืนยันว่าจะซ่อมเฮียก็ซ่อมได้
ก็ซ่อมได้ครับ ซ่อมได้
อย่างนี้ใช้เวลานานนะครับในการซ่อมเนี่ย
ก็นานครับ ใช้เวลานานพอสมควร
เป็นเดือนเหมือนกัน
ใช่
นะฮะกว่าจะขึ้นกว่าจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ผม อันนี้ได้ข่าวว่าล้อชุดนี้ครบองค์ประชุม
ครับ
ในการในการซ่อมเลย
ฮะ
ก็จะมีอันอย่างนี้ก็คือ
ฮะ
เบียดมา เบียดมาแล้วก็มีดุ้งด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปตามดูกัน
ครับ
ถึงวิธีการซ่อมล้อวงนี้ว่าครบองค์ประชุมขนาดนี้ส่วนบริการช่างจะมีวิธีการทำยังไงให้กลับมาเหมือนเดิม วันนี้เราโอ้ยหนักลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปพบกับเฮียบ้วยกับผมเหมือนเดิมสวัสดีครับ